ดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 42 ถึงหน้า 44 ค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มสีขาวขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปที่หน้า 42 ค่ะ เฉลยไปพร้อมกับคุณครู ถ้าถูกให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ ถ้าผิดก็ให้กากบาทผิดแล้วก็แก้ไขคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ เริ่มเลยค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกแบบไม่มีการทด จำได้ไหมคะที่คุณครูสอนไปแล้ว การบวกเราจะไล่จากหลักหน่วยไปหลักสิบและหลักร้อยถูกไหมคะ ข้อ 1 ค่ะ 243 บวก 124เราก็ตั้งหลักให้ตรงกันก่อนถูกไหมคะลูก หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย บวกที่หลักหน่วยก่อนก็คือ 3 บวกอะไรคะ 3 หน่วย บวก 4 หน่วยได้เท่ากับ 7 หน่วยค่ะ หลัก 10 ค่ะ 40 บวก 20 ได้เท่ากับ 60 ค่ะ หลักร้อยค่ะ 200 บวก 100 ได้เท่ากับ 300 ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ 367 นั่นเองค่ะ ตอบตอบเราตอบเป็นเลขอะไรคะลูก เลขไทย อย่าลืมวิธีทำด้วยนะคะ หลังโจทย์ให้ขีดเส้นใต้ 1 เส้น ตรงตอบให้ขีดเส้นใต้ 2 เส้น ตอบตอบขีดเส้นใต้ 2 เส้น แล้วอย่าลืมขีดเส้นปิดว่าเราทำเสร็จแล้วในแต่ละข้อด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 1 ค่ะ 102 บวก 211 ได้เท่าไหร่คะใส่ตัวเลขลงไปเลยค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยค่ะ นักเรียนใส่ลงไปแล้วใช่ไหมคะ ไปบวกกันที่หลักหน่วยก่อน 2 หน่วยบวก 1 หน่วย ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 หน่วยค่ะ หลัก 10 ค่ะ 0 10 บวก 1 10 ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 1 10 ค่ะ หลักร้อยค่ะ 100 บวก 200 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 300 บรรทัดต่อบตอบก็คือ 313 เป็นเลขไทยค่ะ ทำถูกไหมคะ ถ้าถูกขีดถูกเลยนะคะนักเรียน ถ้าผิดนักเรียนก็กากบาทแล้วก็แก้ไขคำตอบที่ถูกต้องลงไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ 468 บวก 320 ใส่ให้ตรงหลักนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย บวกกันที่หลักหน่วยค่ะ 8 หน่วย บวก 0 หน่วย ได้เท่ากับ 8 หน่วยค่ะ หลัก 10 ค่ะ 60 บวก 20 ค่ะ ได้เท่ากับ 80 ค่ะ หลักร้อยค่ะ 400 บวก 300 ค่ะ ได้เท่ากับ 700 ค่ะ คำตอบที่ได้คือ 788 ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ 743 บวก 124 ใส่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตั้งเลขให้เป็นยังไงคะตรงกันแล้วพอเราใส่ 743 บวก 124 แล้วอย่าลืมทำยังไงคะลูกขีดเส้น 1 เส้นนะคะ บวกกันที่หลักหน่วยค่ะ3บวก4หน่วยได้7หน่วยค่ะหลัก10ค่ะ40บวก2 10ค่ะได้เท่ากับ60ค่ะหลักร้อยค่ะ700บวก100ค่ะได้เท่ากับ800ค่ะคำตอบที่ได้คือ867ค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะ845บวก143ใส่ในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ ตั้งเลขให้เป็นยังไงคะนักเรียนตั้งเลขให้ตรงกันนะคะเราไปบวกที่หลักหน่วยค่ะ5หน่วยบวก3หน่วยค่ะได้8หน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ40บวก40ค่ะ ได้80ค่ะหลักร้อยค่ะ800บวก100ค่ะได้900ค่ะคำตอบที่ได้ก็คือ988ค่ะ ต่อไปค่ะหน้าต่อไปค่ะหาผลบวกเหมือนเดิม413บวก106วิธีทำค่ะวิธีทำ คำว่าวิธีทำนักเรียนก็ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะแล้วใส่413บวก106แล้วก็ขีดเส้นใต้1เส้นค่ะมาบวกที่หลักหน่วยค่ะ3หน่วยบวก6หน่วยค่ะได้9ค่ะ9หน่วย1 10บวก0 10ค่ะได้เท่ากับ1 10ค่ะ400บวก100ค่ะได้เท่ากับ500ค่ะตอบอย่าลืมนะคะขีดเส้นใต้2เส้นเหมือนเดิม ตอบ519ค่ะ ต่อไปค่ะข้อ1ค่ะ336บวก241วิธีทำคำว่าวิธีทำนักเรียนทำยังไงด้วยคะขีดเส้นใต้2เส้นนี่ ใส่ตัวเลขลงไปให้เป็นยังไงคะตรงกันหลักร้อยตรงกับหลักร้อยหลักสิบตรงกับหลักสิบหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย จากนั้นบวกที่หลักหน่วยก่อน6บวก1 6หน่วยบวก1หน่วยได้เท่ากับ7หน่วยค่ะ30บวก40ค่ะได้เท่ากับ70ค่ะ300บวก200ได้เท่ากับ500ค่ะคำตอบก็คือ577ค่ะ ต่อไปข้อ2ค่ะ238บวก721ได้เท่ากับ วิธีทำคำว่าวิธีทำขีดเส้นใต้ยังไงคะ2เส้นค่ะแล้วเติม238กับ721ให้ตัวเลขเป็นยังไงคะตรงหลักกันนะคะ8หน่วยบวก1หน่วยได้เท่ากับ9หน่วยค่ะ30บวก20ค่ะได้เท่ากับ50ค่ะ200บวก700ค่ะได้เท่ากับ900ค่ะตอบก็คือ959ค่ะ ต่อไปข้อ3ค่ะ642บวก246ค่ะวิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ642บวก246ตั้งเลขให้ตรงหลักกันค่ะ2หน่วยบวก6หน่วยค่ะได้เท่ากับ8หน่วยค่ะ4หน่วยบวก4หน่วยค่ะได้เท่ากับ8หน่วยค่ะ640บวก40ได้เท่ากับ80ค่ะ600บวก200ได้เท่ากับ800ค่ะคำตอบที่ได้ก็คือ888ค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะ522บวก423วิธีทำยังไงคะขีดเส้นใต้2เส้นตรงคำว่าวิธีทำ บวกที่หลักหน่วย2หน่วยบวก3หน่วยได้เท่ากับ5หน่วยค่ะ20บวก20ได้เท่ากับ40ค่ะ500บวก400ได้เท่ากับ900ค่ะตอบก็คือ945ค่ะ ต่อไปข้อ5ค่ะ294บวก705วิธีทำเหมือนเดิมอย่าลืมนะคะขีดเส้นใต้2เส้นตรงคำว่าวิธีทำนะคะ หลังโจทย์ที่เราเขียนขีดเส้นใต้1เส้นแล้วอย่าลืมเครื่องหมายอะไรด้วยคะลูกเครื่องหมายบวกนะคะสำคัญมากเลย4หน่วยบวก5หน่วยได้เท่ากับ9หน่วยค่ะ90บวก0 10ได้เท่ากับ90ค่ะ200บวก700ได้เท่ากับ900ค่ะตอบก็คือ999ค่ะเป็นเลขไทยด้วยนะคะตรงตอบตอบก็ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะตรงคำตอบก็ขีดเส้นใต้2เส้น นักเรียนฝึกไว้นะคะเดี๋ยวจะได้ทำลงในสมุดนะคะต่อไปค่ะข้อ6ค่ะ567บวก432วิธีทำ567บวก432 7หน่วยบวก2หน่วยได้เท่ากับ9หน่วยค่ะ60บวก30ได้เท่ากับ90ค่ะ500บวก400ได้เท่ากับ900ค่ะคำตอบก็คือ999ค่ะ ต่อไปค่ะข้อ3ค่ะหาผลบวกเขาให้เราเติมลงไปในช่องเองใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เขาเติมตัวเลขให้เราเราก็เติม854บวก132วิธีทำแฟนบอกให้ขีดอะไรก่อนคะขีดเส้นใต้2เส้น เติม 154 ลงไปค่ะ 8 อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลักสิบ 4 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายบวก บวก 132 1 อยู่ในหลักร้อย 3 อยู่ในหลักสิบ 2 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ ต่อไปค่ะ บวกกันค่ะ หลักหน่วยก่อนนะคะ 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 หน่วยค่ะ หลัก 10 ค่ะ 50 บวก 30 ได้เท่ากับ 80 ค่ะ หลักร้อยค่ะ 800 บวก 100 ได้เท่ากับ 900 ตอบก็คือ 986 ค่ะ ทำได้ไหมคะ ต่อไปข้อ 1 ค่ะ 319 บวก 240 วิธีทำ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นแล้วเติม 319 3 อยู่ในหลักร้อย 10 อยู่ในหลัก 10 9 อยู่ในหลักหน่วยเป็น 319 เห็นไหมคะ แล้วก็เครื่องหมายบวก 240 2 อยู่ในหลักร้อย 4 อยู่ในหลัก 10 0 อยู่ในหลักหน่วย แล้วก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้น บวกกันค่ะ บวกที่หลักหน่วยคือ 9 หน่วย บวก 0 หน่วยได้เท่ากับ 9 ค่ะ 1 10 บวก 40 ได้เท่ากับ 50 ค่ะ 300 บวก 200 ได้เท่ากับ 500 ค่ะ ตอบคือ 559 ค่ะ อย่าลืมตอบเป็นเลขอะไรคะนักเรียน เป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 513 บวก 274 วิธีทำ ใส่ 5 ในหลักร้อย 1 อยู่ในหลัก 10 3 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็ 274 2 อยู่ในหลักร้อย 7 อยู่ในหลัก 10 4 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น ถูกไหมคะ ต่อไปบวกกันที่หลักหน่วยค่ะ 3 หน่วยบวก 4 หน่วยได้เท่ากับ 7 หน่วยค่ะ 1 10 บวก 70 ได้เท่ากับ 80 ค่ะ 500 บวก 200 ได้เท่ากับ 700 ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ 787 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 702 บวก 156 วิธีทำ 7 อยู่ในหลักร้อย 0 อยู่ในหลัก 10 2 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายบวก บวก 156 1 อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลัก 10 6 อยู่ในหลักหน่วย ขีดเส้นใต้ 1 เส้น บวกกันที่หลักหน่วยก่อนคือ 2 หน่วย บวก 6 หน่วยได้เท่ากับ 8 หน่วย 0 10 บวก 50 ได้เท่ากับ 50 700 บวก 100 ได้เท่ากับ 800 ขีดเส้นใต้ 2 เส้น แล้วก็ตอบตอบก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้น แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยก็คือ 858 ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ 427 บวก 121 วิธีทำ 427 4 อยู่ในหลักร้อย 2 อยู่ในหลัก 10 7 อยู่ในหลักหน่วย บวก 121 1 อยู่ในหลักร้อย 2 อยู่ในหลัก 10 1 อยู่ในหลักหน่วย บวกกันที่หลักหน่วยก่อนคือ 7 หน่วยบวก 1 หน่วยได้เท่ากับ 8 หน่วยค่ะ 20 บวก 20 ได้เท่ากับ 40 ค่ะ 400 บวก 100 ได้เท่ากับ 500 ค่ะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเห็นไหมคะ ก็เอามาตอบเป็นเลขไทยก็คือ 548 ค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ วิธีทำค่ะ 251 บวก 247 2 อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลัก 10 1 อยู่ในหลักหน่วย บวก 247 2 อยู่ในหลักร้อย 4 อยู่ในหลัก 10 7 อยู่ในหลักหน่วย เห็นไหมคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น บวกกัน 1 หน่วยบวก 7 หน่วยได้เท่ากับ 8 หน่วย 50 บวก 40 ได้เท่ากับ 90 200 บวก 200 ได้เท่ากับ 400 ต่อเอามาตอบคือ 498 ค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนทำถูกไหมคะ ถ้าทำถูกปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ เก่งทุกคนเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ